Stay and see the sun.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาขนส่งแห่งที่สองที่โคราชนะคะ วันนี้จะมาต่อใบขับขี่อินเตอร์หลังจากที่ขนส่งปิดมาระยะเวลาที่ค่อนข้างจะนาน วันนี้มีคนมาเยอะมาก เป็นวันแรกคือวันที่ แปด มิถุนาที่เขาเปิดให้ต่อใบขับขี่ต่างๆนะ ซึ่งเบื้องต้นแล้วว่าก่อนที่จะมาเนี่ยเราต้องมีการจองคิวมาก่อนล่วงหน้า แล้วเราก็ได้คิวเนี่ยวันเนี้ยเป็นวันที่ แปด ค่อนข้างจะดีหน่อยโชคดีหน่อยที่เราเป็นใบขับขี่อินเตอร์ซึ่งไม่มีคิวที่ค่อนข้างจะยาวเท่าไหร่ เนาะแล้วก็มาถึงเราก็มายื่นเลยว่าเราจองมาแล้ว แล้วรหัสเรารหัสอะไรก็แจ้งไปเจ้าหน้าที่แล้วเขาก็วัดอุณหภูมิ แล้วก็ให้เราเดินขึ้นมาชั้นสองเพื่อที่จะมาจ่ายค่า ลงทะเบียนตรงนี้นะคะ ก็คือจ่ายไปทั้งหมด ห้าร้อยห้า บาทนะเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนึงว่าการทำใบขับขี่อินเตอร์ต้องทำแบบไหนบ้าง แล้วตอนนี้เรากำลังรอค่ะที่เขาจะดำเนินการให้ อันนี้ก็เป็นชั้นสองที่เรามานั่งรอ แล้วก็นั่งแบบมีระยะห่างกันทุกคนนะ แล้วก็เขาก็ค่อนข้างจะจัดระเบียบค่อนข้างชัดเจนเลยในเรื่องอนามัยในเรื่องโรคโควิดนะคะด้านนี้ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราแชร์ให้ดูอีกทีละ
ได้มาแล้วค่ะใบขับขี่อินเตอร์ของโฟกัส นี่เป็นอะไรที่เรียกว่า
รวดเร็ว รวดเร็วกว่าช่วงเวลาปกติมากๆ โฟกัสใช้เวลาแค่ สิบห้า นาทีนะคะ คือคิวโฟกัส สิบโมงสามสิบ นาที ใช้เวลาแค่ สิบห้า นาทีทุกอย่างเรียบร้อยเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เยี่ยมมากเลย แล้วก็ข้างในนี่คือ ถือว่า มีการตรวจสอบที่ดี มีการ แบบตั้งแต่คัดกรองคนตั้งแต่ตอนเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวโฟกัสแปะรูปให้ดูนะว่าขั้นตอนแรกมาถึงเขาก็จะมายิงนะ ยิงเราว่าอุณหภูมิเราเท่าไหร่ เช็คอุณหภูมิเรา แล้วหลังจากนั้นให้เราไปมันมีโต๊ะให้นั่งรอค่ะสำหรับคนที่ต้องนั่งรอคิว เขาจะเรียกขึ้นไปประมาณ ครั้งละสิบคนขึ้นไปนะ เพื่อจะสอบใบขับขี่หรือทำกิจธุระของคุณต่างๆเนาะ แล้วก็เรียกให้ไปชำระเงินนะคะ มูลค่าเท่าไหร่ที่คุณต้องชำระอย่างโฟกัสนะคะไปชำระเงินค่าต่อใบขับขี่อินเตอร์ หนึ่งปี ต้องชำระค่าใช้จ่ายในการต่อใบขับขี่นี้เป็นจำนวนเงิน ห้าร้อยห้า บาทนะคะ เอ่อเอกสารที่ต้องเอามานะคะ ก็จะมี บัตรประจำตัวประชาชนของเรา ใบขับขี่ของเรา แล้วก็ตัวสำเนาด้วย แล้วก็พาสปอร์ตของเราพร้อมตัวสำเนา ตรงนี้แล้วก็รูปถ่ายสองนิ้วแบบที่เรียกว่า
ไม่มันเพราะว่าเขาจะมีปั๊มอะค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนั้นต้องเป็นรูปที่ด้านเพื่อปั๊มตาปั๊มเนี่ยตรงนี้จะได้ติดนะ ตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายมาก ถือว่าช่วงโควิดเป็นขั้นตอนที่ง่ายมาก ปกติโฟกัสจะต้องมารอประมาณสักเอ่อยี่สิบนาทีหรือครึ่งขึ้นประมาณครึ่งชั่วโมงขึ้น แต่รอบนี้ถือว่า success มาก ใช้เวลาแค่ สิบห้า นาทีทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วใบขับขี่ก็ได้แล้ว เราจะพร้อมบินแล้วนะคะ นี่ แต่บางคนก็ถามว่า ทำไมโฟกัสต้องมีใบขับขี่อินเตอร์ในเมื่อทำงานที่เรือ ต้องแจ้งให้ทราบเนาะเพราะว่างานที่เรือที่โฟกัสทำบางทีอ่ะเราต้องขับรถไปซื้อของ หรือของขาดอะไร หรือต้องไปรับพนักงาน เวลาพนักงานมาจากต่างประเทศแบบลงที่สนามบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องมีการใช้รถตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการที่เรามีใบขับขี่อินเตอร์ก็เป็นใบเบิกทางแบบหนึ่งนะคะ ที่จะบริษัทงานก็จะรับเราทำงานได้ง่ายขึ้น อันนี้แนะนำใครจะทำงานที่ต่างประเทศแนะนำว่าต้องมีนะจ๊ะใบขับขี่อินเตอร์นะจ๊ะหรือทำที่ต่างประเทศได้ยิ่งดีค่ะ เยี่ยมค่ะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ เปิดหน้านิดนึงหายใจไม่ออกเพราะมันร้อนมาก ไปแล้วนะจ๊ะ take care นะคะ แล้วมีคลิปอะไรดีๆ เดี๋ยวโฟกัสจะมาแชร์ให้ฟังใหม่นะจ๊ะ ขอบคุณที่รักกันค่ะ